สวัสดีค่ะ การจัดเอกสารนะคะ แบบกระจายแถวให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ สมมุติตอนแรกนะคะ ย่อหน้าของเรามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วด้านขวาเนี่ย มันไม่เป็นระเบียบนะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือคลุมมันทั้งหมด เสร็จแล้วมาเลือกตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่ากระจายแถวนะคะ ตัวนี้ค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง มันจะเฉลี่ยนะคะ ในบรรทัดเนี่ยให้มันเท่ากันนะคะ ต้องเลือกตัวนี้นะคะ ถ้าเลือกถ้าเลือกตัวตัวเนี้ยกระจายแถวตัวเนี้ยที่ไม่มีลูกศรเนี่ย มันก็ยังไม่ไม่เฉลี่ยให้ให้มันเท่ากัน มันยังมีช่องว่างแบบนี้อยู่ เราต้องมาเลือกตัวนี้นะคะ Tile Distributor เนี่ยค่ะ ตึง มันก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดช่องว่างระหว่างบรรทัดเนี่ย มันแคบไปเนี่ย ตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์ เราสามารถเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า แบบนี้ได้นะคะ ก็จะเว้นช่องว่างระหว่างบรรทัดมากขึ้นนะคะ ส่วนเยื้องก่อนหน้ากับด้านล่างก็จะมาคำว่าตัวนี้ค่ะ ตัว layout เนี่ย มันบอกว่า before หมายความว่าบรรทัดก่อนหน้าเนี่ย คุณจะให้มันเว้นระยะห่างเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็อาจจะเริ่มที่ หก พี ที นะคะ แล้วด้านล่างล่ะก็คือบรรทัดข้างล่างจะเว้นเท่าไหร่ก็เพิ่มเป็น หก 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 ก็ได้นะคะ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเกิดข้างบนแค่ สาม พี ที ข้างล่างแค่ สาม พี ที แล้วแต่เรานะคะ ก็สามารถทำได้ แต่พอเราจัดอย่างนั้นเสร็จอ่ามันอาจจะกระจายแถวไม่เป็นระเบียบ แล้วก็ไปหน้า Home แล้วก็มาเลือกกระจายแถวใหม่อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เนื้อหาที่ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ